ฮัลโหลสวัสดีครับ เฮ้ย คนดีอะเปล่า โอ้โห ชื่อน่ากลัวมากเลย เธอ ชื่อน่ากลัวจัง ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีมานะ มานะสวัสดี ทำอะไรอยู่เงี้ย ฮัลโหล
เฮ้ย
เจอ
คนร่ำรวยกันใหญ่
เจอศพที่ไหน เจอศพเจอศพที่ไหน
อยู่ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ
อยู่ในใจครับไม่ธรรมดา อยู่ในใจครับ ไม่ธรรมดา
อาจจะเป็นไปได้ อาจเป็นไม่ได้อะ อาจจะเป็นร่างทรงก็ได้ หลักฐานยังไม่มี ก็ใช่ไงอาจจะเป็นร่างร่างทรงก็ได้สีชมพูอ่ะ
안녕하세요 มาเลเซีย
มีตัวนี้เรื่องมาจากไหนวะ
เฮ้ย ไปด้วย ทำ quest ก่อน เจ้าใจ
ปัดแรงป๊า
อุ้ย ก็ไม่ได้เซ ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่ด้วยได้เปล่า เออทำไมไม่คุยเลยอ่ะโอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ครับ นายนาย ไก่ตุ๊ดไปด้วยกันไปด้วยกัน มาทำ quest ก่อนเร็ว ทำ quest ดีกว่า โอ้ my god ว่าเกิดอะไรยังไงว่ามาเลยกดโหวตเนาะ อ่ะ
สีไข่
ทำไมเงียบกันหมดอย่างนี้
เอ๊ะ แป๊บนึงนะมันมีสีไข่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนี่คุยกันในไหนครับเนี่ยทำไมไม่คุยกันในเกม โอ้ตายแล้ว
ดำสีดำสีดำค่ะ
โหวตโหวตสีอะไรครับตอนนี้
เอ้าก็เปิด โหวตสีด
ดำสีดำ
โอเคโอเคครับครับ
ำกลมไหนอีกอะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
นายเป็นไรอ่ะ
กลมด้วย
กลมกลมไหน เดี๋ยวสีกลม
ไม่รู้อ่ะเห็นใครบอกพิมพ์อยู่ว่าสีกลมเป็นเป็ดอ่ะ
กลมไหน
ฮะ สีไหนนะครับ
ไข่กลมเป็ด
ไข่กลมเป็ด
ไข่สองตัวอะไรของแม่ง
ไข่กลมเป็ด
สี
เขาพิมพ์มา
คือ
เดี๋ยว
ไม่เข้าใจ
กลมกลมไหนวะบอกทีดิชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
กลม กลมไหนอะ
เออบอกกลม
เอองงแล้วเนี่ย
โอ้ก็บ้าแล้วอยู่อยู่กับมุมุสังแย้วเนี่ย
กลม โอ้ไม่ใช่แล้ว
ระวัง
ไม่ใช่อะอันนี้
ไม่ใช่
ระวัง
ไม่ใช่อะอันนี้มั่วอันนี้มั่วมั่วมั่ว
ระวังมี ระวังมีการใส่ร้ายนะครับ
ไม่ไม่แล้วอันนี้แล้วอันนี้มั่วอันนี้มั่วแล้วตอนนั้นยังเดินกับ
สคริปต์นะ
<coughs> กับสีไข่อยู่เลย ไอ้มุสังแย้วอ่ะ ไม่มั่วก็ลองมามามาดูก็ได้ โง่เอ้ย
อ้าวเพื่อน อ้าว เขาเป็นนกเหรอ โอ้ยทำ quest หน่อยทำยังไงล่ะเนี่ย อืม เพื่อนนายเป็นไรอ่ะ ฮัลโหล เพื่อน อืม ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีเอออย่าทำเรานะ ฮัลโหลนายนายเป็นไรอ่ะ เอออย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามากลัวแล้ว นายเป็นไรอ่ะ
เอออยู่ห้องพี่โซ่งครับ
ใครครับ
มึงเอาสีส้มออกไปเลย
อ้าวทำไมถึงเอาผมออกครับ
สีส้มอยู่กับผมนะเมื่อกี้ยืนดูอยู่
เออ อ้าว
ไม่จริง
อ้าวจริงๆครับผมยืนทำ quest รูปอยู่ข้างบนกำลังจะลงไปทำ quest ดาวข้างล่าง
เอาเถอะ
สีส้มอยู่ข้างบนกับผม
อ้าว งงเลย อ้าว โดนโหวตเฉย
อ๋อเหลือแค่สี่คนเองเหรอ
ทำ quest จ้าทำ quest ตั้งตะดาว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  มีใครอยู่ไหมแถวนี้ แต่เพื่อน ระวังคนนั้นนะเอ้ยอย่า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 อยู่ใกล้ผมอย่าอยู่ใกล้ผมอย่าอย่า ระวังระวังคนอ่ะที่เขาบอกให้โหวตผมอ่ะผมสงสัยเขานะ เฮ้ยนายนายนายอย่าทำเรานะ
ถ้าสีฟ้าตายก็นั่นแหละ ชัดเจนเลย
ไปด้วยกันครับ แต่ทำเขน นายเป็นไรอ่ะ <laughs> นายอย่าใกล้เราดิก็กลัว
เป็นโดโด้
พูดจริงเหรอ เฮ้ยเนี่ยเขาหายอีกแล้วอ่ะโหวตเลยไหมหรือยังไง
โดโด้นี้ กดโหวตไปแล้วเด็ก
ถ้าเราจะโหวตอีกทีเราต้องไปที่ห้องเหรอ
ใช่
ป่ะป่ะ กดยังไงวะ มันกดไม่ได้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดกระดิ่งเลย
เนี่ยผมกดแล้วมันมันกดไม่ได้มันขึ้นว่าพร้อมเหลือหนึ่งอะไรก็ไม่รู้มันกดไม่ได้ครับ
เอาก็กดได้ดิถ้ามันเหลือหนึ่ง
อ้าวเหรอ มีใครอยู่ไหม เพื่อน อีกคนอยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะ
ไปโดโด้อะ
เห็นไหม
โอ
โปรเฟสสามเลยเหรอ้
ย
เห็นไหมบอกแล้วแคนาเดียน
ใช่เราเป็นคนดีเราเป็นนายอำเภอ
โคตรยาว
ผมโดนสามเตี้ย
ไอ้เทาอ่ะมันมั่ว
พี่
ไอ้เทามันมั่ว
สารเตี้ยอีกแล้วอะไรก็สารเตี้ย
สามเตี้ยไม่ใช่ที่ที่เพิ่งพิงนะพี่
สารเต้ไม่ใช่ safe zone
นี่
ไม่
จริงครับจริงครับจริงครับสามเตี้ยเขาลากผมเข้าไปฆ่าในห้องนั้นเลยพี่ห้องเก็บของอ่ะ
อืม
ร่วมรายการ
โอ้ย
โอกาส
รายการ
ร้ายกาจ
เยอะใจ
พี่พี่แบบร้ายกาจมากเอาจริง
ไม่
ขอขออภัยด้วยเพื่อนเราจำเป็นรู้ไหมตอน
วัน
<laughs>
แรกเราเราจะเก็บนายคนสุดท้ายเลยแต่ว่าเราไปกดกระดิ่งเว้ยแล้วมันกดไม่ได้ถ้าถ้าเป็นเป็ดจะกดไม่ได้ใช่ปะ
ที่กดกระดิ่ง
ปลาทู เฮ้ยทำไมกด
กดได้
กดเออแต่มันขึ้นว่าเหลือหนึ่งนะมันพร้อมหนึ่งแต่เรากดแล้วมันไม่ลั่นอ่ะไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ
ลูก ปลาทู
เราเราก็เลยกลัว
เฮ้ย
คุณ
รอบัก
เราก็เลยกลัวเพื่อนคนเมื่อกี้เขารู้ว่าเราเป็นเราเลยต้องปาด
ปลาทู
sorry จริงๆขอโทษจริง
เป็นโดโด
แต่ก่อนอื่นไอ้สีเทานั่นไปไหนมึงมาเคลียร์ก่อนไหมมาเคลียร์ก่อนไหม
ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ใจ
<laughs>
ไอ้สีเทา
เริ่มๆนะ
ออกไปแล้ว
ไอ้ห่า
ออกไปแล้ว
บวยมวยแล้วก็บวยมวยแล้วก็
หนีคดีไปแล้ว